คู่นี้เขาชัดเจนนะ น้องเอม คุณแน็ก ชาลี แล้วก็คุณกามิน ล่าสุดนี้มี moment ที่ทำเอาแฟนๆเขาแบบว่า โอ้โห ตายกันเป็นแถบเลย
ก็เมื่อกี้เราไปส่อง TikTok อยู่ไงรอบแรกคุณกามินมาสนามบินใช่ไหมแม่คุณแน็กอะเขาไปรับรอบแรกแต่ว่ารอบล่าสุดเลยอะคือแน็กไปรับเองเลยนะคะนี่
ฮะ เขาบอกว่าไม่ได้พูดลอยๆนะ พูดจริงทำจริงนะจ๊ะ ที่ประกาศเดินหน้าจีบสาวดาวติ๊กต็อกชาวเกาหลีใต้คุณจีกามินนะฮะเพราะว่าล่าสุดนี้คุณกามิน landing ถึงไทยอย่างที่บอกนะ ไปรับด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะฮะมีการพาคุณกามินเนี่ยไปทานอาหารไทยพร้อมคุณแม่ด้วย ไปเจอผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
แล้วก็มีไปถ่ายแบบกันต่อด้วยก็คือตอนนี้มีงานคู่เข้ามาแล้วใช่ป่ะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้เลยนะฮะชาวด้อมชามินเห็นแล้วก็ฟินกันสุดๆนะฮะรอเชียร์รอลุ้นว่าทั้งคู่จะขยับสถานะกันเมื่อไหร่
ใช่อืม ชื่อด้อมเขาน่ารักจังเลยอะ
ชามิน
ชามินเนาะกามินกับแน็กชาลี
เออ
รอติดตามแล้วกันเมื่อคืนไลฟ์ของคุณกามินเขาบอกว่าคนดูแบบ70,000นะ
โอ้
คือแบบพุ่งยอดพุ่งมากๆเลยนะคะยังไงก็รอติดตามผลงานแล้วกันรวมถึงความรักของคุณแน็กครั้งนี้ว่าจะเป็นยังไงเพราะเขาเป็นคนแบบเต็มที่อ่ะเวลาเขารักใครเขาก็ไปสุดเหมือนกัน
ครับ จริงๆ